สวัสดีครับผมสวัสดีค่ะอยู่กับ Gatzaรีแอควันนี้อยู่กับ Gatza X โฟร์อีฟ เธอจ๋าฟอไอทั้งหลายสีชมพูช้ำใจแบบนี้ เพลงใหม่ไงจ้าเธอจ๋า วันนี้จะมาเริ่มต้น recap กันตั้งแต่ teaser ตัวที่หนึ่งตัวที่สองกันเลยทีเดียว แล้วเราก็จะไปดู เอ็ม วี พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งเป็นไง แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรับชมด้วยกันนะ เชื่อว่าทุกคนน่าจะปั่นวิวกันมาทั้งวันและ วันนี้ช่องของเรานะคะ support เป็นเพื่อนกันเออง่ายๆแล้วนะ ยี่สิบ ห้าสิบ หกห้า รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้ลองไปอ่านกันดูว่าอยากจะเป็นเพื่อนในแบบเลเวลไหนเออเล็กๆน้อยๆนะค่าน้ำค่าไฟค่าขนมค่ากาแฟกาแฟกันไปเป็นเพื่อนกันก็อย่างนี้ล่ะเนาะอยู่ด้วยกันมายาวนานสำหรับ for I บางคนเนี่ยอยู่กับช่องเรามาตั้งแต่แบบว่า เออ sub ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยอ่ะเออยังขอบคุณมากๆนะคะใครใครอยู่ตอนที่ช่องยังไม่ถึงหนึ่งร้อย sub มาปรากฏตัวกันได้นะเฮ้ยฉันยังอยู่นะฮัลโหลอะไรอย่างงี้เออเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่เสมอมาหรือง่ายๆเลย กด subscribe ช่องเราสำหรับใครที่แวะเวียนผ่านเข้ามานะจ๊ะฟอยจ๋าไม่รู้จะทำยังไงดีมัน support ได้แค่นี้แค่นี้แค่นี้นี่คือยิ่งใหญ่สำหรับเรามากๆเลยสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเราเอ้ยเป็นเพื่อนกันรักกันอยู่แล้วจริงป่ะไปดู teaser ตัวที่หนึ่งกันนะเป็นยังไงอะเพลงเนี้ยเพลงเนี้ยอ่านยังไงก่อน กัก เอ่ออ่านยังไงกุ๊กกักกักกักเหรอกักกักเหรออย่างงี้เหรอกักกักปะอ่านอย่างงี้ไหม นี่เปิดตัวมาด้วยพระเอกเดินมา นึกว่าใส่ชุดกราวตอนแรกไม่ใช่ ตอนแรกฉันนึกว่าหันหลังมานี่นึกว่าชุดกราวเนาะพี่พระเอกสุดหล่อของเราวะ นะจ๊ะเปิดประตูหัวใจว้าว อ่านยังไงก่อนกักกึกกักกึก กักกักเหรออ่านว่ากักกักปะอ่านว่ากักกักไหม นะจ๊ะเอ็มวีปล่อยวันที่สิบเก้า โอเคไปที่ตัวที่สองค่ะทุกคน พระเอกเมื่อกี้ตัวที่หนึ่งพระเอกเปิดประตูหัวใจเข้าไปว้าว ปะอย่างงี้ปะอย่างงี้ยังไงเมื่อกี้ อืม นี่โอ้โหเดี๋ยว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  ตกใจนึกว่ามาจากไหน อืมโอ้ยเกิดอะไรขึ้น
จะกักกักเธอไว้คนเดียว
กักกัก กักกัก กักกักโอเคอ่านว่ากักกัก กักกักอะไรล่ะกักกัก ขออภัยในความอ่านภาษาไทยไม่ถูกต้องด้วยนะจ๊ะขอดูอีกครั้งได้ไหม เอ็ม วี teaser ตัวที่สอง อ๋อเรื่องราวคือพระเอกกดกิ่งไปติ้งนิ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีใครออกมาหาเลย นี่เจ็ดสาวเจ็ดสาวแต่งตัวแบบมีเขาเรียกว่าอะไรมียศ <laughs> หมวกนี่คือเป็นแบบมียศถาบรรดาศักดิ์อยู่อืม เกิร์ลกรุ๊ปเกิร์ลใจสุดๆนะคอนเซปต์นี้อุ้ย ตกลงมาเปลี่ยนชุดเลยอ้อตกใจ
จะกักกักเธอไว้คนเดียว
เจอกักกักเธอไว้คนเดียวเสียงอาอายชัดเจนเอาล่ะถึงเวลาแล้วจ้ะ ถึงเวลาที่เราจะ ดู ว่าตัวเต็มของเพลงนี้ เอ็ม วี ของเพลงนี้เป็นเช่นใดแต่ก่อนอื่นก่อนจะไปดูนะอย่าลืมนะกด Subscribe ช่องเราก่อน แวะมาดูถึงตรงนี้แล้วกดก่อยกดหน่อยกดไลค์หน่อยนิดนึงเออหรืออยากเป็นเพื่อนกันนะยี่สิบห้าสิบหกห้าอืม อืมฉากเดิม Samsung เป็นผู้สนับสนุนนะจ๊ะและนี่คือกล้องจาก Samsung Ultra เอส ยี่สิบสอง ค่ะ ถามว่าเขาโปรโมทไหมไม่แต่ว่าลูกเราเป็นพรีเซนเตอร์ Samsung ก็อยากจะบอกว่ากล้อง ที่คุณกำลังมองเห็นเราผ่านตรงนี้คือกล้องจาก Samsung เอส ยี่สิบสอง Ultra นี่ฮัลโหลฮัลโหลผมมาเอ้ย
เธอน่ะดูดีที่สุดๆใจมันเต้นแรงไม่หยุดหยุด
เออ เลิศเกิน อ่ะฮะ ไหนหยุดหยุดโอ้
You so hot น้ำเดือดปุดปุด love ฟุดฟุดนุบนุบนิดนิดเงยยิ้มมาทีถ้าจะรุ่งออกตา
เดือดปุดปุด เอ้ ย หนุดหนุดนิดนิดนิด โอ้ย
รู้ไหมเนี่ยมีโอกาสมาฝาก
ตัวโตเชีย เอ้า
ผมแสกแสกอยากจะจุ๊บหน้าผากอย่าน่ารักเพื่อคนทั้งโลกเลย
เอ้า จับเลยเธออยู่ในกำมือ
เธอเข้ามา
ว้าว
ในหัวใจ
ในหัวใจ
ไม่ให้ออกไปแล้วนะเธอเธอเข้ามา
เอ้ย ไม่ให้ออกไปแล้วนะเธอ เอ้า
ในหัวใจ
เอ้า
จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใคร
นี่
นะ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 
นี
จะกัก่เธอไว้ไม่ให้เธอรักใคร
กักเธอไว้ รักเธอวะ
นะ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  จะกักกักเธอไว้คนเดี
กักกักเธอไว้คนเดียวอย่างงี้
ยว ถ้าเผลอเข้ามาฉันจะล็อกหัวใจ
อุ้ย เออ
จะกักเธอไว้ใส่กลอน
เหมือนนี่ปะ อะไรนะ อะไรอะอะไรอะอะไรอะที่เราท่องอะ ที่มันเป็นแบบตอนท่องอะท่องอะ ท่องอะไรอะนึกไม่ออก
สองชั้น เอาโต๊ะมาเรียง เอาเตียงมากั้นถ้าวิ่งหนีฉัน
นี่
ฉันจะตามล่าเธอ
ดนตรีแบบ คุ้นๆเหมือนเครดิต
รถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอไซค์ออกไปสอหาขี่เมฆสีทองขึ้นไปบนฟ้าชวนเบจิต้าตามหาเธอ
นี่ เอออุ้ยอย่างเท่ เออวิ่งตาม
ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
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 โอ้โหไม่เนียนเลย
ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
เอ่อคิดอะไรเพลินๆไปหน่อย
คิดเลยเพลินๆไปหน่อยโอ้
ยิ้มมาทีแทบจะรุ่งออกปาก
ว้าว
รู้ไม่เหนื่อยแต่ก็รักมาฝาก
เออ
ผมแสกแสกอยากจะ
มันคือที่ไหนมันคือ
หน้าผาก อย่าน่ารักเพื่อคนทั้งโลกเลยเธอเข้ามา
ที่ผู้ชายคนนี้ที่พี่จี อ่านว่าพี่จีไหม
ใน
พระเอก เอ็ม วี ชื่อ โอ้
ให้
ไฮ ไฮ
เธอเข้ามาในหัวใจ
ไฮ ฉันชอบ
กักเธอไว้
<laughs> ฉันชอบ ฉันอยากเห็น 4EVE เป็นวงดนตรีแบบนี้ Rock and Roll
ไม่ให้เธอ
เอ้ย
นานา
อย่างเท่อะครับอาตะกี้ฉันเห็นนะ
ยิ้มมาทีแทบจะรุ่งออกปาก
กักกักเธอเป็นคนเดียว
รู้ไม่เหนื่อยแต่ก็รักมาฝาก
รุ้งออกปาก รักมาฝาก
ผมแสกแสกอยากจะตุ๊บหน้าผาก
จุ๊บหน้าผาก
อย่าน่ารักเพื่อคนทั้งโลกเลยเธอเข้ามา
เออเอ้า ทำเขาสลบเหมือนเดิม <laughs> ตกใจ
หัวใจ ไม่ให้ออกไปแล้วนะ
น่ารักอ่ะ
เธอเข้ามาในหัว
นี่ไง นี่โคตรแบบมีความแบบ ฉันชอบอ่ะ ฉันชอบความ 4EVE เป็นแบบ ชอบความวงดนตรีอ่ะ น่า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 เดี๋ยวชอบ จากกักกักเธอเป็นคนเดียว ฉันแอบฉันไม่ได้หรอกนะ ไม่ให้ออกไปแล้วนะเธอ โอ้โห กล้อง Samsung เนี่ย ชอบอ่ะ เอ้ย มันเป็นแบบเจ็ดทหารสาว จะกักกักเธอไว้คนเดียวอย่างนี้หรอ น่ารัก ปิดประตูหัวใจเลย ปั้ง ล็อกด้วย นี่ นี่ไง Samsung Galaxy S เอออ่า Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี นะจ๊ะ ไปตามเด้อ อืม วี ไอ พี นะ น่ารักอ่ะ พร็อพเขาดีนะ ใครเป็นคนแต่งเพลงนี้จ๊ะ เธอ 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 ก่อนอื่นเลยอ่ะเราจะมาพูดถึงสไตล์เพลงนี้กันก่อนนะ เออ เอาก่อนอื่นเลย โปรดิวเซอร์อ่ะ คนที่แต่งเพลงนี้ โอ้ย พี่ฮาอานนี้เหรอ พี่ไฮ ไม่ใช่ไฮ ไฮไหน เฮ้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  ทวัน ทวัน ก็คือพี่ไฮไง พี่ไฮที่เป็นแบบอะไรนะ ที่จะทำเป็นเซแซงแกล้งทำเป็นรักใช่ใช่ไหม ใช่ไฮนี่ไหมอะ ถูกปะถูกปะ วัยรุ่นฟันน้ำนมอะปะ หรือเปล่า ถูกคนไหมยังไง คอมเมนต์บอกได้เด้อ นะถ้าเราเข้าใจผิด โปรดิวเซอร์ หรือเปล่า เอาเป็นว่านี่เลยนี่มีเนื้อเพลงด้วย จึงตั้งแต่ตอนแรกมา ตอนแรกมา ตอนแรกมาเริ่มต้นกันที่ เปิดตัวด้วย สองสาวแรปเจียงใหม่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเราจะพูดเรื่องเพลงใช่ไหม เพลงมีกลิ่นอายของร็อก ป๊อป อยู่ คือเป็นแบบ มีสามารถเล่นวงดนตรีได้อะเล่นเล่นกับดนตรีสดต้องสนุกมากๆเลยเพลงนี้ แล้วก็ในเนื้อหาเพลงเป็นแบบ love มากๆ ว้าว เธอน่ารักจัง เออ ฉันแบบ จะแบบจะเอาเธอไว้คนเดียวอะฉันจะให้เธอเป็นของฉันแค่คนเดียวอะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเปิดซับเพลงแป๊บหนึ่ง เรามาย้อนดูกันนิดนึงเนาะ เบาเพลงนิดนึงแล้วจะพูดไปด้วยกัน ทุกคนใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe นะคะ กด subscribe ช่องเราหน่อยนะ พี่จี ใช่ไหมเขาชื่อพี่จีหรือเปล่า ฉันชอบคอสตูม
เธอน่ะ
นี่เห็นไหมฉันน่ะดูดีที่สุดๆ เริ่มต้นด้วยโจ ซึ่ง ลองย้อนดูดีๆ ไม่ค่อยมีนะ ที่จะเปิดเพลงด้วยโจ ส่วนใหญ่ก็ จะไม่จะไม่ใช่โจ เพราะว่าโจจะไปอยู่ใน part ของแรปใช่ไหม
ดีที่สุด
เนี่ยเขาเริ่มต้นมาด้วยสาวเจียงใหม่สายแรปแต่ว่าเพลงเนี้ยพี่จีเป็นคนเอาไปแรปแทนใช่ไหม
ใจมันเต้นแรงไม่
ใจมันเต้นแรงไม่หยุดหยุดเนี่ย เธอแบบ
You so hot
กระชะ นี่อยู่ so hot น้ำเดือดปุดปุดเนื้อเพลงน่ารัก
เดือดปุดปุด love ฟุดฟุด
ป้ายสวยมาก
นิดนิด
หนุบหนุบนิดนิดนึงโอ้ยน่ารัก เธอดูพีพันสี่เธอดูความ Samsung Galaxy A โอ้ย
ยิ้มมา
น่ารักอะฉากเนี้ย ฉากแบบ เธอนึกถึงการ์ตูนไดโนเสาร์เมื่อก่อนไหมการ์ตูนอุลตร้าแมนสมัยก่อนไหม ที่เขาจะแบบว่า เป็นฉากเล็กฉากน้อยแล้วทำให้คนตัวใหญ่ๆ
ออกปาก
รุ้งออกปาก ฉันงงอยู่ เลิฟฝุดฝุดหนุบหนุบหนิบหนิบงือ
นิดเงยยิ้ม
ยิ้มมาทีแทบจะรุ้งออกปาก อ๋อ
ที
อ่า รู้ไหม เหนื่อยแบกเอารักมาฝากเนี่ยนะเพลงน่ารักอ่าแต่เอามา ผมแสกแสกอยากจะจุ๊บหน้าผากว้าว นี่จับเลย อย่าน่ารักเผื่อคนทั้งโลกเลย อันนี้คือคลั่งรักสุดๆ ไม่ค่อยเห็น 4EVE คลั่งรักขนาดนี้นะ ถ้าเธอเข้ามา ถ้าเข้ามาในหัวใจไม่ให้ออกไปแล้วนะเธอ คลั่งรักปะล่ะ คลั่งรักปะล่ะ เธออาอายโตแล้ว มีมีป้ายชื่อด้วยนะน่ะ เธอเข้ามาในหัวใจ นี่ โดนจักกักเธอไว้ไม่ให้เธอ รักใคร รักใครนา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  นานาอะไรอะเมื่อกี้นานานา นา นี่เธอดูท่าเต้นซะก่อน จักกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใคร นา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  จะกักกักเธอไว้คนเดียวนะจ๊ะเธอ ติ๊กตอกมา
เข้ามาฉันจะล็อกหัว
ถ้าเผลอเข้ามาฉันจะล็อกหัวใจเธอเดอเดอเดอเนี่ยคุณคุณไหมมันเป็นการท่องอะไรนะท่องอะไรนะเธอคุณคุณไหม มันมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปโน่นไว้นี่ฉันจะตีตูดเธอตูดใครตูดมันปะปะใช่ปะ ถ้าเผลอเข้ามาฉันจะล็อกหัวใจ ใช่กลอนสองชั้น มาเรียงเอาเตียงมากั้น หนีฉันฉันจะตามล่าเธอเนี่ยอ๋อรู้ละมันมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปโน่นไว้นี่ฉันจะตีตูดเธอตูดใครตูดมันตูดฉันไม่เกี่ยวตูดเธอคนเดียวไม่เกี่ยวกับฉันนะ ทันหรือเปล่ายุคเธอทันหรือเปล่าเธอยุคใครยุคฉันไหม
ฉันจะขับสิบล้อรถ
นี่ฉันจะขับสิบล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก่งรถไถโอ้ยอย่างเท่เอ้ยฉันแรปได้ไงเนี่ยอย่างเท่
รถเก๋งรถไถจักรยานมอ
จักรยานมอเตอร์ไซค์ออกไปสอหาเออ
ไซค์ออกไปเสาะหาขี่เมฆสีทอง
ขี่เมฆสีทองขึ้นไปบนฟ้าชวนเบจิต้าตามหาเธอ
ไปบนฟ้าชวนเบจิต้าตามหาเธอ
เออ ออกมาดูนี้นะออกมาดูนี้นะเออนี่ฉันชอบ costume อันนี้เราจะต้องเห็น stage 4EVE แต่งตัวเป็นทหารสาวแน่เลยเธอเชื่อฉันปะเพราะมี prop อันนี้มี prop หมวก เราจะได้เห็น 4EVE เป็นสามเออเป็นสี่มีเอ้าเป็นเจ็ดเจ็ดทหารสาวแน่นอนเธอเชื่อฉัน มียศ อะไรเงี้ยคนในเครื่องแบบเธอรอดูเลยเธอรอดูเลย งานคอนฟงคอนเฟสงานดนตรีอะไรทั้งหลายเด้
ออกมาเดี๋ยวนี้นะออกมาเดี๋ยวนี้นะ
อืม
คิดอะไรเพลินๆไปหน่อย
เออคิดอะไรบ้างไหม นี่ไง ท่อนเดียวกับพีพันช์
เหนื่อยแต่ก็รักมาฝาก
เนี่ย
ผมแสกแสก
อยากจะจุ๊บหน้าผาก
อย่าน่ารัก
เพื่อคนทั้งโลกเลย นี่อะชอบ ฉันชอบอันนี้สุดๆ ฉันอยากเห็น concert แล้ว มายัง มายัง concert อะมายัง <laughs> เธอเราอาจจะมีความหวังก็ได้นะ ถ้า concert ใหญ่ครั้งที่สามของ 4EVE เราอาจจะเห็น 4EVE เล่นวงดนตรีแบบนี้ ซึ่งเป็นการจัด position ที่ดีมากโซไมเป็นร้องนำ ต่อด้วยมือเบส มือกีตาร์ มือเบส ฝ้ายไหมฝ้ายคือเบส กีตาร์สองกลองหนึ่ง แล้วก็คีย์บอร์ด อย่างเท่อะครับทุกคน เธอเราอาจจะเห็นภาพนี้บน concert ครั้งที่สามของ 4EVE เฮ้ย นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เนี่ยมันอะไรกันครับเนี่ย 4EVE 4EVE จะต้องไปแนวนั้น 4EVE ต้องเล่นดนตรีเองร้องเอง ไหมไหมไหมแล้วไหม มาแล้วไหมเอ้ยแฮนนาตีกลองงี้ นี่ โคตรเท่ เนี่ยมันอย่างเท่อะ เออ มีควงไม้ด้วย มันสะใจอะ น่าน่า ชอบอะ นี่เห็นได้อย่างเท่อ๋อละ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  โอ้ยนี่จะกักกักเธอไว้คนเดียว รุ่งออกปากนี่พี่ชีฝ้ายนะ รักมาฝาก อยากจะจุ๊บหน้าผาก น่ารักเพื่อคนทั้งโลกเลย เออ ในหัวใจ ไม่ให้ออกไปแล้วนะเธอ จะเข้ามา ในหัวใจ จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใครนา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  แค่ให้เธอหน้าใคร นานานา หัวไว้คนเดียว อีอย่างเท่ ชอบอะแต่ว่าเพลงจำง่ายนะ เพลงนี้จำง่ายนะ เพลงสดใสอะ จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใคร นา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  จะไว้ให้ให้เธอหน้าใคร นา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  กักเธอไว้ กักเธอกักจะกักกักเธอไว้คนเดียว นี่ฉันทำได้ รอดูเลยเจ็ดทหารสาวเสือเจ็ดทหารสาวเสือเจ็ดทหารเสือสาวเออเจ็ดทหารเสือสาวจะกัก จะจะกักกักเธอไว้คนเดียวว้าวเธอทำได้หรือยังเธอทำได้หรือยัง จะกักกักเธอไว้คนเดียวนี่ฉันจำได้เธอทำได้หรือยังฟอไอ เธอไปปั่นวิวนะดูเยอะๆแล้วเธอก็จะแบบ เธอก็จะร้องเพลงได้แล้วเธอก็จะเต้นได้ด้วยนะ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 อะไรนะไม่ให้เธอไม่ให้เธอรัก ใคร นะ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  สักอย่างไปไปดูแล้วไปเต้นกันอืมเชื่อว่าเพลงนี้ทุกคนเต้นตามได้ง่ายหรือเชื่อแบบนั้น จะกักกักเธอไว้คนเดียวว้าเห็นไหมเราทำได้เลยไปเธอไปไปเธอไปไปเธอไปไปแน่เพลงนี้ไปแน่ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่ ล้าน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 ตอนนี้สี่แสนแล้วจ้าสี่แสน สี่แสนแล้วทุกคนปั่นวิวกันต่อนะจ๊ะไปปั่นวิวไปฟังกันเยอะๆไปเต้นกันเยอะๆนะชาลง challenge ในต่อๆว่ากันไปเอาล่ะแต่ว่าอย่าลืมนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ support ช่องของเราได้แล้วนะคะ ก็คือ ยี่สิบ ห้าสิบ หก ห้าลองดูใต้คอมเมนต์ใต้ไม่ใช่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มีรายละเอียดของแต่ละระดับของเพื่อนกันอยู่เรามาเป็นเพื่อนสนิทที่สุดกันเถอะเธอจ้า แล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่งนี่สักวันหนึ่งเออ เราอาจจะมาไลฟ์พูดคุยกันเนาะมาดูอะไรดี เดี๋ยวเลือกสรรเลือกสรร ที่จะมาดูด้วยกันยาวๆโอเคป้าเลือกวันเลือกเอ่ยเลือกใดที่ทุกคนจะว่างตรงกับเราแล้วเราก็จะมาแบบพูดคุยเมาท์มอยกันนะฟอไอนะแต่สำหรับใครนะจ๊ะที่ยังไม่ได้กด subscribe อ่ะอย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กาซาด้วยวันนี้ขอบคุณครับผม บ๊ายบายอย่าลืมไปปั่นวิวนะเธอ